ที่ก่อการกบฏ จะต้องเผชิญอย่างไร สิ่งเหล่านี้นะครับผมเรียนมาตลอดในเชิงงานสังเคราะห์และอาจจะบังเอิญฟลุกนะครับที่สามารถชี้ให้เห็นว่าการก่อการกบฏที่ผ่านมาของกลุ่มวากเนอร์ไม่ได้เป็นการ ขับเคลื่อนย้ายกำลังตามที่หลายคนหรือนักวิเคราะห์ได้มีการวิเคราะห์นะครับและสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปได้จัดชุดความคิดนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการย้ายกำลังทหารไปยังโปแลนด์เพื่อตรึงสถานการณ์เกรงว่าจะเกิดการปะทะ กันเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับ วันนี้ก็คงมีเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็คงจะเป็นเรื่องที่รุนแรง หลังจากที่ เกิดการก่อกฎ ก่อการกบฏของกลุ่มวากเนอร์ซึ่งผมเรียนมาโดยตลอดว่าไม่ได้เป็นการเตรียมในการเคลื่อนย้ายกำลังแต่อย่างใด เริ่มต้นเศรษฐกิจก่อนนะฮะราคาน้ำมันลงฮะทองคำก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกจากแรงหนุน กลุ่มเทคโนโลยีนะครับในเชิงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นฮะราคาน้ำมันก็ลงหนึ่งดอลลาร์สหรัฐขอไปฮะราคาน้ำมันลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความกังวลอุปสงค์ ฮะหลังพบคลังเบนซินสำรองในสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นส่วน Wall Street นะครับปิดบวกได้แรงหนุนจากกลุ่มเทคโนโลยีและมุมมองในแง่ดีเกี่ยวกับผลงานประกอบ การของบริษัทใหญ่ขณะที่ทองคำฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ก็น่าสนใจก็เป็นเรื่องการตื่นตระหนกฮะ เกาหลีเหนือปล่อยดาวเทียมสอดแนมขึ้นอีกรอบหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ประสบกับความล้มเหลวเหมือนเดิม เกาหลีเหนือพยายามที่จะส่งดาวเทียมสอดแนมขึ้นสู่วงโคจรอีกรอบแต่มันจบด้วยความล้มเหลวเช่นเคย ตามรายงานของสื่อมวลชนแห่งรัฐไม่กี่เดือนหลังจากที่มีการปล่อยดาวเทียมดวงนี้ครั้งแรกของเปียงยางลงเอยด้วยการ ตกลงสู่มหาสมุทรไม่นานหลังจากที่ทะยานขึ้นบนท้องฟ้า ยูเครนก็มีการหยามรัสเซียทำการโจมตีทำลายระบบ เอส สี่ร้อย นะครับในแหลมครัชเมียร์ ยูเครนเปิดเผยว่าสามารถทำลายระบบต่อต้านอากาศยาน เอส สี่ร้อย ของรัสเซีย ระบบหนึ่งที่ประจำการอยู่ในแหลมครัชเมียร์ ดินแดนที่มอสโกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนเมื่อปี สองพันสิบสี่ พร้อมเชื่อว่าความสำเร็จดังกล่าวสร้างความเสียหายแก่ระบบป้องกันทางอากาศของผู้ รุกรานนะครับกลุ่มบริชนะครับไม่ขอเลียนแบบนะครับปูตินชี้วิกฤตยูเครนต้องมีต้นตอมาจากตะวันตก ต้องการคงความเป็นเจ้าโลก ความพยายามของตะวันตกที่ต้องการธำรงไว้ซึ่งเป็นเจ้าโลกของพวกเขาคือสาเหตุหลักของการขัดแย้งในยูเครน คำกล่าวอ้างของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย พร้อมระบุรัฐสภากลุ่มบริกส์นะครับมีความเห็นชอบปฏิเสธแนวคิด การมีสิทธิพิเศษเหนือประเทศอื่นเช่นกัน นะครับในขณะที่เหตุการณ์ระทึกฮะ สะพานทางรถไฟของอินเดียฮะปรากฏว่าพังถล่มระหว่างการก่อสร้างตอนนี้ก็มีคนงานเสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบหก ราย สะพานรถไฟ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับของอินเดียพังถล่มบริเวณ การก่อสร้างนะครับส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตไปแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก ราย ญี่ปุ่นก็เริ่มปล่อยน้ำเสียซึ่งมาจากกัมมันตรังสีโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะลงทะเล นะครับจีนซัดเดือดเห็นแก่ตัวไม่รับผิดชอบนะครับตำรวจเกาหลีจับนักเคลื่อนไหว สิบหก รายนะครับบุกสถานทูตญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเริ่มปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีนะครับผ่านกระบวนการบำบัดจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะ ไดอิจิลงมหาสมุทรแล้วนะครับในการเคลื่อนไหวที่กระตุ้นให้จีนออกคำสั่งแบนอาหารทะเลญี่ปุ่นอย่างครอบคลุมแบบทันทีทันใด ทั้งอย่างประณามการกระทำของ โตเกียวนะครับว่าเห็นแก่ตัวไม่รับผิดชอบบริษัทอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Power Co หรือ เทปโก้ ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะแถลงว่าการปล่อย น้ำเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามนาทีตามเวลาท้องถิ่นและจนถึงขณะนี้ยังไม่พบความผิดปกติใดๆในระบบการสูบน้ำและเครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่โดยรอบนะครับอย่างไรก็ตามจีนก็ออกมาคัดค้านอย่างรุนแรง และตำหนิรัฐบาลญี่ปุ่นว่าไม่ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าการปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีครั้งนี้ มีความชอบธรรม นะครับในขณะที่นักเคลื่อนไหว ของจีนซิ่งเจ็ตสกีนะครับหนีข้าม เข้าทะเล เกาหลีใต้นะครับพบมีประวัติด่าสีจิ้นผิง เกาหลีใต้ทำการจับกุมนักเคลื่อนไหวนะครับชาวจีนซึ่งเป็นนักเจ็ตสกีนะฮะ ข้ามทะเลเป็นระยะทางหลายร้อยกิโลเมตรเข้ามาแดนโสมขาวอย่างผิดกฎหมายยามชายฝั่ง เกาหลีใต้นะครับพบว่าชาวจีนวัย สามสิบ ปีเศษคนนี้ถูกควบคุมตัวที่เมืองอินชอน เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมโดยเจ้าที่ระบุว่าขี่เจ็ตสกี ข้ามทะเลเหลืองมาจากมณฑลซานตงของจีนซึ่งอยู่ห่างจากอินชอนไปประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรโดยมีเพียงหมวกกันน็อกกล้องส่องทางไกลและเข็มทิศช่วยในการนำทางเท่านั้นซึ่งจากการตรวจพบก็เป็นฝ่ายต่อต้าน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแฮกเกอร์อิรักถึงขั้นตาถลนเลยทีเดียวฮะแก้แค้นคู่อริฉายหนังโป๊บนจอยักษ์ในกรุงแบกแดด พวกเจ้าที่สั่งปิด บิลบอร์ด โฆษณาอิเล็กทรอนิกส์ ทั่วทั้งแบกแดดหลังจากปรากฏคลิปวิดีโอหนังลามกถูกฉายขึ้นบนจอแห่งหนึ่งในป้ายโฆษณาเหล่านั้นโดยมีการตรวจสอบพบว่าเป็นฝีมือของแฮกเกอร์รายหนึ่งที่ต้องการแก้แค้นเจ้าของป้าย สื่อมวลชนท้องถิ่นรายงานว่าเวลานี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมชายคนหนึ่งซึ่งเชื่อว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับวิดีโอเลด X นะครับที่มีการฉายบนบิลบอร์ดโฆษณา ทำให้ผู้คนสัญจรไปมาในเมืองหลวงได้ดูหนังลามกบนถนนนะครับ ชาฟักซ์นิวนะครับรายงานว่าบอร์ดโฆษณาดิจิทัลหลายแห่งถูกปิดใช้งานในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พร้อมระบุว่าเจ้าที่ความมั่นคงของอิรักตัดสินใจปิดจอโฆษณา ตามสถานที่สาธารณะต่างๆในกรุงแบกแดดในเมืองหลวงของประเทศเป็นการชั่วคราวหลังจากที่ถูกแฮกเกอร์และ พวกปล่อยคลิปผิดศีลธรรมบนจอนะครับ ทางสาธารณะตลอดหลายปีที่ผ่านมาทางรัฐบาลได้ทำการปราบปรามเหล่าอินฟลูเอนเซอร์บนสื่อสังคมออนไลน์เช่นกัน ในนั้นก็ รวมถึงผู้ที่จัดทำแพลตฟอร์มนะครับที่เรียกว่า Report เปิดทางให้พลเรือนรายงานโดยไม่ประสงค์เอ่ยนามเกี่ยวกับเนื้อหาในแง่ผิด หรือลบ ของศีลธรรม ที่พบเห็นบนสื่อสังคมออนไลน์กระนั้นรัฐบาลยืนยันว่าสิทธิเสรีภาพ การออกเสียงนะครับไม่ตกอยู่ในความเสี่ยงและเป็นเรื่องของการป้องกัน ในขณะที่ มีรายงานเกี่ยวกับ เรื่องของผู้นำกลุ่มวากเนอร์นะฮะซึ่งเป็นเรื่องด่วนมาแล้วนะครับปรากฏว่าเหตุการณ์ช็อกเกิดขึ้น ปรากฏว่าเครื่องบินโดยสาร ของผู้นำกลุ่มวากเนอร์พร้อมมือขวานะครับตกทั้งลำ ไบเดนชี้ไม่แปลกใจทำไมถึงคาด เยฟเกนี ปริโกจินหัวหน้ากลุ่มนักรบวากเนอร์ผู้พยายามก่อการกบฏต่อต้านเครมลิน แต่ยกเลิกไปในช่วงเวลาอันสั้น อยู่ในรายชื่อผู้โดยสารของเครื่องบินส่วนตัวลำหนึ่งซึ่งประสบอุบัติเหตุ บริเวณทางตอนเหนือของกรุงมอสโกเสียชีวิตทั้งลำเพิ่มความกังวลในหมู่พันธมิตรของพวกเขาว่าอาจจะถูกลอบสังหารเบื้องต้นยังไม่มีคำยืนยันอย่างเป็นทางการว่าปรีโกจินหัวหน้ากลุ่ม นักรบ ที่ทรงอิทธิพลของรัสเซียและผู้ประกาศตนเป็นศัตรูของกระทรวงกลาโหมของรัสเซียอยู่บนเครื่องบินดังกล่าวหรือไม่ซึ่งต่อมาก็ได้รับการยืนยัน นะครับว่าได้เสียชีวิต ยกลำ นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นฮะปรากฏว่าสื่อเมืองเบียร์ ยกผู้บริหาร อี ยู ไม่มั่นใจยูเครนจะทวงคืนดินแดนจากทางฝั่งของรัสเซีย ผู้นำทหารของสหภาพยุโรปให้สัมภาษณ์กับเยอรมนียอมรับไม่ค่อยมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วครับยูเครนจะทำการทวงคืนแผ่นดินจากรัสเซียได้หรือไม่ หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะครับอ้างคำพูดของโรเบิร์ต พลีเกอร์นะครับประธานคณะกรรมการด้านการทหารแห่งสหภาพยุโรประบุว่ายังคงเป็นที่สงสัยกันอยู่ว่ายูเครนจะสามารถฟื้นฟูอธิปไตยกลับมาอย่างสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรที่มีหรือไม่ ในส่วนของปฏิบัติการโจมตีตอบโต้กลับรัสเซียซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนพลีเกอร์ยอมรับว่าว่าตัวเขาเองไม่คาดหวัง มากนักว่ากองกำลังยูเครนจะสามารถฝ่าแนวกั้นของรัสเซียได้นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือข่าวกรองของ อังกฤษมีการยืนยันแล้วนะครับเครื่องบินของปริโกชินตกไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุเป็นฉากที่ปูตินต้องการให้โลกได้เห็น ศพนะฮะวากเนอร์ ใกล้จุดตก แต่ไม่เป็นตัวตะกอ รวมศพไร้หัว สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าข่าวกรองอังกฤษชี้เหตุเครื่องบินตกไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่ชี้ชัดว่าโดนยิงตกเป็นฝีมือของ เอฟ เอส บี สุดบังเอิญเครื่องบิน เกิดตกในวันที่นายใหญ่วากเนอร์ก่อการกบฏสองเดือนก่อนหน้านี้ ด้าน ประธานคณะกรรมาธิการต่างประเทศนะครับของอังกฤษชี้ เป็นฉากที่ปูตินต้องการจะให้โลกได้เห็นล่าสุดมีรายงานว่าศพของพรีโกจินและลูกน้องทั้งหมด ไม่ ดำเป็นกอตะโกก่อนนำไปเก็บที่ห้องดับจิตแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในสภาพไร้ศีรษะ นะครับ ซึ่ง ดีลีเทกราฟนะครับสื่อของอังกฤษรายงานว่ายังเป็นคดีสะเทือนขวัญ ไปถึงทั่วถึงภาพเครื่องบินส่วนตัวนะครับที่ของพรีโกจินตกตามรายงานของบอสใหญ่กลุ่มวากเนอร์ นะฮะเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีตามเวลากรุงมอสโกสำนักข่าวทัสของรัสเซียบอกว่าพรีโกชินเป็นผู้โดยสารรวมอยู่ด้วยการเสียชีวิตแสดงออกจากกองกุหลาบนะครับวางตรงหน้าศูนย์บัญชาการกลางนักรบรับจ้างกลุ่มวากเนอร์ในเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ เดลีเทเลกราฟนะครับรายงานว่าขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่ถูกทั่วโลกสงสัยมากที่สุดไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ ด้านข่าวกรองของอังกฤษเปิดเผยว่าพรีโกจินถูกยิงตกที่เชื่อว่าฝีมือจากหน่วยความมั่นคงกลางของรัสเซียหรือ เอฟ เอส บี ตามคำสั่งของปูติน หนึ่งในแหล่งข่าวระบุว่าแน่นอนที่สุดต้องเป็นปูตินต้องเสริมว่าประธานาธิบดีปูตินในฐานะผู้นำไม่สามารถถูกเหยียดหยามในหนทางที่เขาเป็นนะปูตินแค่สองสิ่งคือจงรักภักดี เหนือความสามารถและผลลัพธ์ของกลุ่มทรยศนะครับขณะเดียวกันอีกทั้งผู้อำนวยการหน่วยข่าว เอ็ม ไอ ซิกซ์ นะครับเซอร์ริชาร์ดทำงานสมัยอดีตสหภาพโซเวียตและก็จอห์นเฟอร์แมนอดีตเจ้าที่ทางการทูตทหารอังกฤษประจำกรุงมอสโกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบสอง ต่างเห็นตรงกันนะครับว่าปรีโกจิน ที่ตกไม่ใช่อุบัติเหตุโดยกล่าวว่าคำกล่าวที่มักจะพูดกันในอดีตสหภาพโซเวียตคือสิ่งมี ขออภัยฮะ คือไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุการเสียชีวิตของปรีโกจิน เหมือนการแสดงโอเปร่าของฝั่งรัสเซีย เรื่องในส่วนของเอเชียที่กำลังจะเป็นเรื่องใหญ่ แน่นอนฮะก็ น้ำเสียจากโรงงานฟุกุชิมะ นะครับซึ่งเป็นสารที่อาจจะปนเปื้อนกัมมันตรังสี ปล่อยลงสู่น้ำทะเลนะครับตอนนี้ทางญี่ปุ่นยืนยันว่า นะครับไม่มีผลกระทบแต่อย่างใดต้องคอยดูในระยะยาว นะครับว่าสารเคมี หรือสิ่งที่ถูกปนเปื้อนนะครับ จากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะเนี่ย นะจะมีผลกระทบต่อ ทะเลแล้วก็สัตว์ ภายในทะเลหรือไม่ นะครับส่วนเกาหลีเหนือ มีการยิงดาวเทียม สอดแนมขึ้นไปเป็นรอบที่สองแต่ก็ประสบกับความล้มเหลวสถานการณ์ของ เอเชียตอนนี้ก็ตึงเครียดมากขึ้นเพราะทางจีนก็ซ้อมรบทางสหรัฐอเมริกาก็ซ้อมรบร่วม ไตรภาคีนะครับทำให้สถานการณ์ในส่วนของเอเชียตึงเครียดมากขึ้น ส่วนงานวิเคราะห์นะที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะเรื่องของปริโกจินหัวหน้ากลุ่มวากเนอร์ นะครับซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนฮะมีการวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเป็นแผนของรัสเซีย นะครับที่ให้กลุ่มวากเนอร์ทำทีก่อการกบฏ แล้วก็มีการย้าย กองทัพทั้งหมด นะครับไปประจำการติดกับประเทศ ขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ในฝั่งของโปแลนด์ นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการเจรจาให้ปริโกจินนั้นถอนกำลังออกไปหลังจากเกิดการปะทะ กันระหว่างกลุ่มวากเนอร์ กับทหารของรัสเซีย นะครับซึ่งผมเคยเรียนมาโดยตลอดว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่เป็นการเคลื่อนย้ายกำลังพล แต่เป็นการกบฏที่ก่อเกิดขึ้นจริง นะครับแล้วก็มีผู้นำ นะประเทศซึ่งเป็นประธานาธิบดีซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของวลาดาเมียร์ปูตินเนี่ย เป็นผู้ทำการเจรจา ให้กลุ่มวากเนอร์เนี่ยถอนกำลังออกไปนะครับให้ปริโกจินถอนกำลังออกไปและให้ที่พักพิงเป็นการชั่วคราว นะครับซึ่งปริโกจินนั้นก็ค่อนข้างจะกลัวเลยล่ะต่อมาก็มาทำการเจรจาในฝั่งของรัสเซียนะครับออกจากรัสเซียได้ไม่นาน นะครับก็ปรากฏว่าเกิดเครื่องบินตก และปรากฏว่าขณะที่เครื่องบินตก ศีรษะหรือหัวเนี่ย ทั้งหมด ของ หัวหน้ากลุ่มวากเนอร์ และก็มือขวาทั้งหลายเนี่ยไม่ได้อยู่กับร่างกายนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะถูกตัดหัวก่อนนะครับก่อนที่ยัดเครื่องบินไป แล้วก็เกิดถูกยิงตกในเวลาต่อมาเพื่อแสดงให้กับชาวโลกเห็นนะครับว่าผู้ที่ก่อการกบฏ จะต้องเผชิญอย่างไร สิ่งเหล่านี้นะครับผมเรียนมาตลอดในเชิงงานสังเคราะห์และอาจจะบังเอิญฟลุกนะครับที่สามารถชี้ให้เห็นว่าการก่อการกบฏที่ผ่านมาของกลุ่มวากเนอร์ไม่ได้เป็นการ ขับเคลื่อนย้ายกำลังตามที่หลายคนหรือนักวิเคราะห์ได้มีการวิเคราะห์นะครับและสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปได้จัดชุดความคิดนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการย้ายกำลังทหารไปยังโปแลนด์เพื่อตรึงสถานการณ์เกรงว่าจะเกิดการปะทะ กันเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ